สวัสดีค่ะ พบกับปิงจีดาภาในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่โครงการ The Metro พระราม เก้า ซึ่งอยู่ที่เขตประเวศกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากค่ะ อยู่ติดกับมอเตอร์เวย์เลย และที่ปิงอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการค่ะ คือสระว่ายน้ำแล้วก็คลับเฮาส์ส่วนกลางค่ะ และภายในโครงการค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศเขาร่มรื่นมากๆ เหมือนเข้ามาอยู่ในอีกเมืองหนึ่งเลยค่ะ เพราะมีต้นไม้ตลอดรอบโครงการเลย มีสวนสาธารณะ สวนหย่อม และก็มีร้านบริการซักรีดอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะปิงก็จะพาไปดูที่บ้านกันค่ะว่าบ้านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ บ้านเป็นทาวน์โฮมสามชั้น สไตล์โมเดิร์นน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะบิงก็อยู่ที่หน้าบ้าน ยี่สิบทับเจ็ดสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในซอย สี่ นั่นเองค่ะ และขนาดพื้นที่บ้านนะคะ กว้างถึง สิบแปดจุดแปด ตารางวาเลยค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะและเข้ามานะคะจากประตูทางด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งเป็นประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเจอบริเวณห้องโถงค่ะ ซึ่งมีขนาดกว้างมากค่ะ อย่างตรงบริเวณที่ปิ๊งยืนอยู่นี้นะคะ สามารถทำเป็นบริเวณรับแขกได้ค่ะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ แล้วก็ทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ค่ะ มีบริเวณสำหรับ built-in ทำชั้นวางทีวีด้วยค่ะ และก็มีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยค่ะ และถัดมานะคะ อีกทางด้านหนึ่งค่ะ ก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ห้องมีขนาดกว้างมากค่ะ และภายในชั้นล่างนี้นะคะ ก็ยังมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องน้ำด้วยค่ะ ซึ่งสะดวกสบายมากเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ ในส่วนของห้องโถงนะคะ ก็มีการติดวอลเปเปอร์ให้เกือบทั่วทุกมุมห้องแล้วนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูสะอาดแล้วก็โปร่งสบายค่ะ และถัดมานะคะในส่วนของห้องครัวซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ได้ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และมีประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ซึ่งกั้นสัดส่วนระหว่างห้องโถงกับห้องครัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ มีการต่อเติม built-in ซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแท้งน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวปิงก็จะพาไปดูที่ชั้นสองและชั้นสามกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะปิงก็อยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ในชั้นสองนะคะก็จะมีสองห้องนอนที่เป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะ และบริเวณส่วนกลางของชั้นสองนั้นก็จะมีห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และก็มีสุขภัณฑ์อย่างครบครันเลยค่ะ โดยห้องน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่บริเวณส่วนกลางของชั้นสอง สามารถใช้ได้ทั้งสองห้องเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะบิงก็เข้ามาอยู่ในห้องนอนของชั้นสองของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองค่ะ เป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะ ภายในห้องนะคะมีการติดวอลเปเปอร์แล้วก็มีการติดเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะที่อยู่ชั้นสองของตัวบ้านเหมือนกัน แต่ห้องนอนนั้นจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านท้ายของตัวบ้านนั่นเองนะคะ ห้องนอนนั้นจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่อีกเช่นกันนะคะ สามารถเปิดรับลมให้อากาศถ่ายเทสะดวกได้ แล้วก็สามารถวางเตียงได้ถึงขนาด หก ฟุต แถมยังสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือชั้น สอง ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวปิ๊งจะพาขึ้นไปดูชั้น สาม ค่ะ ซึ่งด้านหลังปิ๊งนี้นะคะ ก็จะมีประตูสำหรับเปิดขึ้นไปขึ้นชั้น สาม นั่นเองค่ะ พอขึ้นมาชั้น สาม นะคะ เราก็จะเจอกับห้อง Master Bedroom เลย ก็คือทั้งชั้นของชั้น สาม เนี่ยเป็นบริเวณของห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านหน้านะคะ ก็จะมีหน้าต่างค่ะ สามารถเปิดรับลมได้ และที่สำคัญค่ะ อย่างตรงด้านหลังปิ๊งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นประตูที่เราสามารถเปิดออกไปเดินที่ระเบียงรับลมรับอากาศตอนเช้าได้เลยค่ะ และภายในห้องนอนใหญ่เนี้นะคะ ก็มีขนาดกว้างมากค่ะ มีการติดวอลเปเปอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีการติดเครื่องปรับอากาศไว้ให้อยู่หนึ่งเครื่องด้วยค่ะ และห้อง Master Bedroom แห่งนี้นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็แบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แถมที่สำคัญนะคะในห้องน้ำนะคะ ยังมีระเบียงที่สามารถเดินออกไปตากผ้าหรือว่าเปิดระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะเมโทรพระราม เก้า เริ่มต้นที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ บริเวณสถานีบ้านทับช้าง ขับตามทางไป สามจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ในโครงการเดอะเมโทรพระรามเก้านะคะ ต้องบอกว่าอยู่ในทำเลศักยภาพมากๆค่ะ เพราะอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นเดอะพาซิโอรามคำแหงหรือว่าจะเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ หรือจะเป็นซีคอนศรีนครินทร์ก็สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ และอยู่ตรงนี้นะคะสามารถเดินทางขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะไปทางชลบุรีบางนา หรือว่าจะเข้าในเมืองพระรามเก้าก็สามารถทำได้อย่างง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะ และใครนะคะที่สนใจและอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และใครที่กำลังมองหาบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอยู่นะคะ สามารถติดตามปิ๊งใน อี พี ถัดๆไปได้นะคะ ในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ทั้ง สอง ช่องทางเลยทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook J Asset Management นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะปิ๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ